ค่ะ
น้องไบร์ทคิดว่าจบไหมเรื่องการเข้าชื่อกันเพื่อยื่นซักฟอกโดยไม่มีการลงมติตามมาตรา 53 ของสมาชิกวุฒิสภา ซักฟอกรัฐบาล
ค่ะ
ใน 7 ประเด็น มีหนึ่งในนั้นก็ดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
มีหนึ่งนั้นก็เรื่องบุคคลบนชั้น 14 มีหนึ่งในนั้นก็เรื่องภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเมื่อวาน ฟังดู ถ้าฟังจากสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะบอกเกินแล้ว
เกินแล้ว
ได้ครบ 84 แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ได้ 91
คือต้องการเสียง1 ใน 3ของเสียงสว
ค่ะ ก็คือ 84 คน
ซึ่งก็ปรากฏว่ายังไง
ตอนนี้ได้ 91 คนแล้วค่ะ
อันนี้คุณกิติศักดิ์ว่า
<coughs>
แต่ฟังจากคุณเสรียังไง คุณเสรีสุวรรณภานนท์เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ชัวร์นะ
อยากให้ได้สัก100คนค่ะ เพื่อความชัวร์ อยากให้ได้สัก100คน คือตอนนี้ถ้าตัวเลขของสวเสรีคือ 91 นะคะ จริงๆ 84 ก็พอแล้ว แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ลงชื่ออีกวันหนึ่ง เพราะว่าอยากจะให้ได้สัก100รายชื่อ เผื่อสำรองเอาไว้ แต่ท่านก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีใครเปลี่ยนใจถอนชื่อในภายหลังหรอก แม้ว่าจะมีความพยายามล็อบบี้ไม่ให้สวลงชื่อก็ตาม ใครบอกมีความพยายามล็อบบี้
คุณเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยเป็นคนบอกว่ามีการล็อบบี้
ไม่งั้นมันไม่ยากอย่างนี้หรอกท่านบอก ค่ะ
ไหนฟังดู
จริงๆ ถ้ามันไม่มีใครมาล็อบบี้ปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ยจริงมันก็ครบไปนานแล้ว นะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการจะไปล้มรัฐบาล ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับที่มีแนวคิด จะไม่ให้ มีผู้สนับสนุนญัตติครบ 84 เสียงเนี่ยผมว่าคิดผิดเพราะมันเป็นประโยชน์โดยรวมทั้งสิ้น นะครับเราก็พยายามที่จะ ทำให้ได้นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นภาพลักษณ์ เป็นภาพรวมของสมาชิกวุฒิสภาเอง ที่ไม่อยู่ใต้อานัตใคร ถือว่าเป็นผลงานสุดท้าย ที่เราพยายามทำเพื่อประชาชน แม้ว่าเราไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
คุณเสรีคงไม่สบายนะ
อืม
น้ำเสียง ขณะเดียวกัน คุณกิติศักดิ์เมื่อวานนี้บอกนะครับทุกผู้ชมครับว่า ก็ กรณีของชั้น 14 อันนี้เจ้าตัวนี่ดุเดือดเลย การโน้มน้าวให้สวลงชื่อโดยอ้างรัฐบาลเพื่อเข้ามาบริหารประเทศ อาจจะมีความกังวลเรื่องการอภิปรายนายทักษิณ ซึ่งจากการฟังหลายฝ่ายบอกได้เลย อนาคต กรณี นี้ จะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
อืม
สิ่งมหัศจรรย์ที่ 8เหรอ เป็นเรื่องสลับซับซ้อนมากที่ฝ่ายที่ไม่ต้องการให้อภิปรายเพราะกังวลเรื่องนายทักษิณ จะกระทบต่อกระบวนการยุติธรรม เพราะจะเป็นการจารึกว่าเป็นเรื่องประหลาดไม่เฉพาะแต่ประเทศไทย ถึงบอกว่าไม่เกินเลยหรอกที่จะบอกว่าจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
รายงานเมื่อเช้านี้นะว่า 84 น่าจะถึงนะน่าจะถึงแล้วก็ อาจจะ เกินไป เล็กน้อยนะ
กังวลชั้น14คือกังวลยังไงคะ
เรื่องหลายๆเรื่องที่มันเป็น กระทบกับความ กระบวนการยุติธรรมนะตรงนั้นเป็นหลักจาก ได้ฟังหลายๆฝ่ายแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ย บอกได้เลยว่า กรณีคุณทักษิณนั้น อนาคตจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นะแล้วก็ เรื่องสลับซับซ้อนมากมายสำหรับคุณทักษิณแล้วว่างๆหลัง ถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟัง
ขณะที่อีกมุมหนึ่งคุณวันชัยสอนสิริซึ่งหลายครั้งท่านบอกว่ากรณี คนบนชั้น 14 ซึ่งหมายถึงคุณทักษิณเนี่ยถ้าจบได้ก็จบเถอะ
อืม
คุณวันชัยเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกในประเด็น นอกจากเรื่องกรณีเสียงบอกว่า ให้รวบรวมเสียงเกินกว่า 84 เผื่อไปหน่อย ตัวคุณวันชัยเมื่อวานตอนให้สัมภาษณ์ผมไม่รู้เวลานะ บอกยังรวมไม่ถึง แต่ และถึงแม้จะรวมถึงก็ควรจะมีเสียงเกินเลยไปสักอย่างน้อยสัก10 คนนะ
อืม
เพราะถึงเวลา ต้องประเมินด้วยเหมือนกัน
อาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้ถอนตัวก็จะไม่ครบ 84 นะคะ
ถอนชื่อเลยเหรอ
ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อนค่ะ
ซึ่งเท่าที่ประเมินคิดว่ายังก้ำกึ่ง ขณะเดียวกัน เมื่อถามถึงประเด็นเกี่ยวกับกรณี ถ้าจะพูดถึงอะไรนั้นต้องไป คนบนชั้น 14
อืม
ฟังดูคล้ายๆกับคุณวันชัยบอกกันทำนองว่าถึงเวลา กว่าจะได้อภิปรายมาเดือนกุมภาพันธ์นั่นน่ะ
ใช่ คือบางกลุ่มบอกว่ากว่าที่สวจะได้อภิปรายมันคือเดือนกุมภาค่ะ ซึ่งช่วงนั้นนะคุณทักษิณอาจจะได้พักโทษไปแล้ว เพราะว่าครบ 6 เดือนไปแล้ว
วันที่ 22 กุมภาพันธ์
ค่ะ หรือพอถึงวันอภิปรายจริงๆมันอาจจะกลายเป็นเดือนมีนา ซึ่งเรื่องนี้มันก็จบไปแล้วอะค่ะ ไม่ทัน
กลุ่มที่ไม่เห็นด้วย เขาก็อาจจะแสดงหรืออาจจะพูดคุยกันในลักษณะเหมือนคนที่ล็อบบี้ให้ลงในขณะเดียวกันก็มีคนล็อบบี้ให้ไม่ลงนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะฮะไม่ได้มีเหตุขัดแย้งอะไรแต่อย่างใดผมถือว่าใครจะรณรงค์ได้เสียงมากน้อยแค่ไหนก็เป็นเรื่องของแต่ละกลุ่มก็อย่างที่ทราบว่ากลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่ารัฐบาลเพิ่งจะเริ่มทำงานได้สัก 3-4 เดือน งบประมาณก็ยังไม่ได้ใช้เราก็เป็นกลุ่มหนึ่งในการที่สนับสนุนให้มีรัฐบาลชุดนี้เปิดโอกาสให้เขาแสดงฝีมือและใช้งบประมาณเสียก่อน ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะเร่งเครื่องในลักษณะตรวจสอบในขณะนี้
นี่แหละฮะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวตามกันดู ตกลงถ้าฟังจากคุณเสรีคุณกิติศักดิ์น่าจะครบแล้วใช่ไหม
เกิน 84 แล้ว
แล้วคุณเสรีบอกจะยื่นสัปดาห์หน้านะ
ค่ะ
การอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 ดูกันต่อไปน้องไบรท์